วันนี้เราจะมารีวิว ข้อแดดนะครับเนี่ยข้อแดด ข้อเหวี่ยงแดด เราจะทำใส่ โนวานะครับ เดี๋ยวนะผมให้ดู ตอนแรกเริ่มเดิมทีผมจะใส่ ข้อบีดนะครับ ก็รุ่นหลายคนบอกว่าเอ้ยทำทั้งทีก็เอาข้อแดดไปเลยผมก็ ขอ แบ่งมาครับจากรุ่นน้องนะครับ เขาก็แบ่งข้อแดดมาให้ผมผมก็มาอัดก้านออก ตัวนี้เนี่ยข้อบีดมันสึกซีลผมแต้มอาร์กอนไว้เดี๋ยวผมจะมากลึงออกให้มันจบแต่เรามาเล่าถึงข้อแดดกันก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เราจบไปแค่ข้างเดียวพอดีเสียเวลาการอัดออกอันนี้คือข้อบีดผมก็วัดถ่ายขนาดมาจากข้อบีดนะครับ อันนี้วิธีของ รุ่นพี่ ผมนะแต่คนอื่นเขาอาจจะใส่เป็นลูกปืนแดดแล้วไปคว้าน เบ้าแข็ง แล้วก็ต้องเชื่อมพอกผมว่า มันเสียเวลานะฮะอันนี้เราก็มาใส่ตัวนี้นะครับเราก็ตัดมาให้พอดี อันนี้นี่ฟิตนะครับไม่ขยับนะครับ แล้วผมก็ทำ บ่าตรงนี้ให้มัน แน่นลูกปืนหน่อยเห็นไหมขนาดอันนี้เข้าไปก็ยังแน่นเลยเห็นไหม แต่อันนี้คือผมทำเผื่อลูกปืนไว้ตอนอัดเข้าจะได้แน่นๆหน่อย งั้นก็ทำเกลียวใหม่นะครับ ก็ งานมันเป็นงานแปลงอะเนาะมันจะเอา 100% ก็ยังไงอยู่แต่อันนี้ไม่น่าเกลียดนะครับผมมองว่างานตัวนี้มันก็สวยเหมือนกับโรงงานทำมาแล้วนะ นี่คือข้อ แต่ตรงนี้ยังไงผมก็กะว่าจะกลึงเกลียวออกไปแล้วให้มันไล่เบามันนะครับ จริงๆอ่ะมันตัดมาไม่ ถ้าตามขนาดจริงๆมันจะต้องตัดมาแค่ นิดหน่อยนะครับแต่นี่ผมตัดเกินเข้าไปเพราะว่าตัวน็อตเนี่ยมันเนื้อที่มันน้อยมากผมก็เลยตัดเกินเข้าไปเพราะผมกะว่าผมจะตัดตัวนี้ออกอยู่แล้วให้มันเข้ากับเกียร์แล้วตรงนี้ก็เป็นลูกปืนตัวนี้เป็นซีล ก็ ประมาณนี้นะครับงานอันนี้ก็คือจบแล้วฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวนี้สวมไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะไป ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งจานไฟ จานไฟนี่ก็ต้องทำเยอะเหมือนกันทำ taper ใหม่เซาะริมใหม่นะครับ อันนี้เราเป็นแบบแปลงข้อนะครับข้อแดดใส่โนวา ไม่ได้แปลงแข้งโนวาใส่ข้อแดดนะ <laughs> ต้องบอกก่อนมันคนละอย่างกันเอาเป็นว่าจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณมากครับผม